แทม
ตอนนี้หนูก็ได้เองได้
โอ้ยครับสวัสดีครับผมมื้อนี้สิพาไปเมืองบอลอยู่ชุมแพครับมื้อนี้มีแข่งบอลอยู่ชุมแพครับก่อนสิไปก็ต้องเกียร์เข้ามาก่อนครับบักดุกดิกครับผมดิก ไม่ได้ อันนี้บ่แม่นบ้านผมนะครับผมมันเซาให้บักดุกดิกดูโดยเฉพาะได้ครับผมเขาครับ สูตรโฮม สไตล์ ครับผม นั่นถือผมมันบ่มีเงินกินข้าวผมก็แบบ มากินอันนี้กับมันครับ นี่ครับผมกินกับตับผสมกับตับครับ มันอยู่ผู้เดียวมันเหงานั่นเดี๋ยวผมก็ไม่อยู่มันผมเซาบ้านให้มันอยู่ครับ แต่ผมพักอยู่หอครับ ผมพักอยู่หอบ่แม่นหอพักนี่ครับ หอนาฬิกาครับผม เดี๋ยวจี้ก่อน กินเอาไป น้ำพากินเอาเองเด้อ นี่ครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปชุมแพกัน เมืองบอนครับหมดแดง บานาน่า กล้วยหอมทองกรอบ แผ่นบาง พี่ครับ
ขอแค่รู้แน่จ้ะ
ครับผม
ขอมาแต่มาขอแค่รู้นะจ๊ะ
โจ้ ไอ้เปียก ไม่เห็น ไอ้เปียก
สวัสดีว่าสองรอบแล้ว
พริก ไอ้ตรงนี้ เฮ้ยเสมอแล้ว ตบแน่บ่ เปิดได้เจ้าเปิดโอ้ยนี่ละ เยี่ยมยังกระบดรอบขอบนี่อย่างยางเลยโอ้ พอแล้วครับผม ครับเวลีกูด
ผมปวดหัว ค่าน้ำค่าไฟกูก็ไปจ่ายอีก
จมนี้มันแถว ดาว ยังบ่ ครับ แทมครับผมมื้อนี้ก็ มาฮอดสนามแล้วครับผมสิมาเบิ่งเขา ประชุมทีมอีหยังแน่ครับมื้อนี้ผมมัน บ่มีรายชื่อครับผมเจ็บก็เลยสิพามาเบิ่ง เขา แต่งตัวครับผมทีม khon kaen united ครับ ทีม ซีนุมันบ่ใส่กางเกงในเด้อครับ โอ้โหเหี้ย
Finding life along the way, melodies we haven't played.